นี่น้ำราดหมูกรอบนะคะ ทุกคนที่เขาราดให้แบบฉ่ำๆแบบนี้เลย อันนี้ให้แม่ทาน ตอนนี้เราอยู่ที่ลานโพนะคะ ทุกคนมากินข้าวหมูกรอบในตำนาน
ลองชิมดูไม่กล้าบอกหรอกอร่อยไม่อร่อย
หนูเคยมากินบ่อยแล้ว
เออ
ใช่ ติดใจติดใจค่ะ
ใช่ หมูกรอบพิเศษแต่วันเนี้ยกรอบ
ใช
กรอบแล้วไม่ค่อยมันบางทีมันมันมากอ่ะ
่ ใช่ค่ะ อืม นี่น้ำราดหมูกรอบนะคะ ทุกคนที่เขาราดให้แบบฉ่ำๆแบบนี้เลย ตลอดเลยแบบนี้ นี่ เข้มข้นมาก อันนี้ข้าวหมูแดงนะคะ อันนี้ให้แม่ทาน
ร้านของไงเนี่ย
คุณป้าเปิดประมาณกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ๋อมาก็บ่ายโมงครึ่งค่ะก็ถึง4 ทุ่มก็เก็บ
โหเปิดนานมาก <laughs> เปิดตั้งแต่บ่ายโมงเลย
บ่ายโมงครึ่ง เออบ่ายโมงครึ่งเกือบ2 โมงแล้วแหละ
ค่ะ อืม
บางทีก็2 โมงออกมา
นี่ทุกคนร้านนี้เลยนะคะ ได้แล้วนะคะ ทุกคนร้านนี้คือ the best มาก นี่ อืม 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 มาค่ะ อร่อยเหมือนเดิมเลย หนังหมูกรอบคือกรอบมากทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเนื้อเลยนะคะ ไม่ค่อยแบบเป็นมันๆบางที่แบบมันเยอะใช่ไหม แต่ที่นี่ ไม่ค่อยมีมันนะคะเขาจะมีมันนิดนึง อือหือ มาทีไรนะคะ คุณป้าก็จะบอกว่า น้ำไม่พอก็คือราดได้ตลอดเลยนะทุกคน แต่แกก็คือราดให้แบบมาเยิ้มๆแล้วนะ อืม ถ้าใครอยากมาลองชิมนะคะ ทุกคนสามารถมาได้ที่ลานโพเลยนะคะ ใกล้ๆลานโพนะคะ